สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะมาให้ชมคันหนึ่งครับ เป็น Isuzu TFR มังกรทอง เครื่อง 2,590 แรงม้าปี 93 นะครับ รถเดิมๆพวงมาลัย power นะครับ รถหน้าตาเดิมสีสันรอบคันสวยนะครับ ล้อกระทะคู่ตัวฝาครอบอยู่ครบนะครับ ช่วงล่างดีนิ่มๆ แห้งๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีเยิ้ม ไม่มีหยดเยิ้มนะครับ แห้งๆนะครับ ดูภายในครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะไม่มีขาดพรมสะอาดนะครับ เบาะแคป คอนโซลกลาง เกียร์กระปุก วิทยุ USB CD เลยครับ ไมล์ 250,000คอนโซลไม่มีแตกหักครับ แอร์โคตรหนาวบอกเลยโคตรหนาว จะชมห้องเครื่อง แก้มซ้ายขวาเดิม คันเดิมเพจเดิม ไม่มีชน คอมแอร์ใหม่ๆฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ทีเดียวติดชึ่งนะครับ แอร์เย็นลมแรง1 2 3ครบ เย็นช่ำหนาวหนาว ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ น้ำปกติ น้ำวนปกติ ไม่ไอไม่พ่น เครื่องใสๆเพราะๆนะครับ ตรงไร power คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีกรกฎาคม19 กรกฎาคม 68นะครับไม่ขาดนะครับ ระบบไฟออกครบทุกจุดนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ ไฟเบรกไฟถอย ติดครบทุกอย่างนะครับ รถบอดี้เดิมบางนะครับหน้าหลังเดิมไม่มีชนนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำด้านกันสนิมมาตั้งแต่โรงงานนะครับ รถชายสวยๆครับไม่มีโดนมานะครับ รอนกระบะสวยไม่ผุนะครับ เดิมๆบางๆ ป้องๆ บางๆนะครับ หาใช้งานไม่มีผิดหวังนะครับคันนี้ Isuzu TFR ปี 93 นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลพวงมาลัย power รถหน้าตาเดิมสีสันรอบคันสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีไม่มีไอทางไกลสบายนะครับ การันตีเรื่องความร้อนนะครับไม่มีปัญหานะครับ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดเราส่งนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้ครับ เราส่งทุกจังหวัดนะครับ จะมีค่าส่งบวกเพิ่มนะครับ มัดจำมากับเรา เราไปส่งทุกจังหวัดนะครับ ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ TFR ฝาทอง โคตรประหยัดเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มๆครับ 98,000 บาทนะครับมาดูมาชมกันได้ครับ ที่นครปฐมนะครับกำแพงแสน บ้านหนองกระทุ่มนะครับ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802357879 นะครับ 0802357879 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมใช้ยาวๆนะครับ 98,000 บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ